สวัสดีครับวันนี้นะครับทีมงาน Home Solar นะครับหรือว่า เอ็ม เอ เซอร์วิส and โซล่าเซลล์ ของเรานะครับก็ได้รับโจทย์ใหม่นะครับ สำหรับที่นี่นะครับอยู่กันที่อำเภอเถินนะครับจังหวัดลำปางนะครับ ก็อยู่ที่ตำบลเวียงหมอกนะฮะ สำหรับโจทย์วันนี้นะครับที่ลูกค้าให้กับเรามานะครับก็คือต้องการ นะครับที่จะใช้รถ เขาเรียกรถอะไรป่ะอันนี้รถสาลี่ นะรถรถลากรถไถรถอะไรเนี่ยประมาณนี้แหละครับ นะฮะก็ นะครับโจทย์ที่ต้องการนะครับก็คือลูกค้าเนี่ยต้องการลากแผ่นไปแผ่นกลับนะครับโดยใช้โครงรถเก่าที่มีอยู่เนี่ยนะครับก็เดี๋ยวเราจะต้องมาโมรถคันนี้นะครับให้ ติดตั้งแผ่น นะครับได้ทั้งหมดหกแผ่นนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะติดตั้งแบบไหนอย่างไรนะครับส่วนปั๊มนะครับที่เราจะใช้ก็จะเป็นปั๊มหอยโข่งนะครับขนาด หนึ่งพันหนึ่งร้อย วัตต์ท่อออกสองนิ้วนะครับสเปคปั๊มตัวนี้นะครับ นะฮะก็จะเป็นปั๊มของ ดี ดี Solar Pump นะครับตัวนี้เป็น เอ ซี ดี ซี นะครับสามารถใช้ได้ทั้งสองระบบเลย นะครับในส่วนของอ่าปริมาณน้ำนะครับที่ ได้สูงสุดก็ประมาณ ยี่สิบหก คิวต่อชั่วโมงนะครับเฮดประมาณ สิบห้า นะครับแล้วก็ใช้ไฟประมาณ หนึ่งร้อยสิบ นะครับท่อสองนิ้ว นะครับ ไฟหนึ่งร้อยสิบของเราเนี่ยนะครับที่เราจะใช้เนี่ยเราใช้แผงทั้งหมดหกแผ่นนะครับแน่นอนว่าหกแผ่นนะครับจะอนุกรมทั้งหมดสามแผ่นแล้วก็ขนานทั้งหมดสองชุด นะครับเพื่อที่จะนำเข้ามาใน ตู้ control ของเรานะครับแล้วก็จ่ายให้กับ ปั๊มนะครับตัวนี้เลยนะครับ โซล่าปั๊มสีเขียวเนี่ยนะครับ สีสวยเลย นะครับชุดนี้ นะครับ ก็ยังไงเดี๋ยวรอติดตามชมกันนะครับว่าหลังจากที่เรา modify รถคันนี้แล้ว นะครับจะออกมาอย่างไรเราจะทำ แนวไหนแบบไหนนะครับ เกินนิดนึงนะครับตรงนี้นะครับก็ได้ความรู้มาจากลุงนกนะฮะลุงนกท่ามใหม่นะครับก็ให้อุปกรณ์เรามานะครับได้มา ติดตั้งแล้วก็มาสร้างสรรค์ผลงานนะครับให้กับลูกค้าอย่างมีคุณภาพนะครับเดี๋ยวรอชมกันนะครับ ครับแล้วตอนนี้นะครับเราก็ได้ทำการแปลงร่างนะครับรถ สาลี่นะครับที่ใช้ ลากข้าวลากของนะครับไปไล่ไปสวนไปนาเนี่ยนะครับ ให้เป็นรถ ที่เป็นโมบายนะฮะโซลาร์เซลล์ mobile นะครับให้สามารถที่จะบรรทุกแผ่นแล้วก็เคลื่อนย้ายได้นะครับพับเก็บได้ นะครับเพื่อที่จะ สะดวกในการขนย้ายนะครับไป จุดต่างๆหรือว่าขนกลับบ้านขนมาสวนนะครับ นะฮะก็ตอนนี้นะครับเสร็จไปแล้วแถบหนึ่งนะอีกแถบหนึ่งเดี๋ยวจับยึดในส่วนของ แผ่นนะครับลักษณะของแผ่นก็จะพับมาด้านข้างแบบนี้นะครับ แต่ว่าเราใช้นะครับปกติเนี่ยถ้าทั่วๆไปก็อาจจะใช้เป็นบูท อ่าบูทประตูอะไรพวกนี้นะครับเพื่อที่จะพับตรงนี้ นะแต่อันนี้นะครับก็ได้ อ่าอภินันทนาการจากลุงนกนะครับก็ทำมาเป็นในส่วนของบูทมือเสือแบบนี้ นะครับก็จับยึดได้มาตรฐานนะครับแล้วก็คานเราก็ใช้เป็น เหล็กสองนิ้วตัวนี้นะครับหนาเป็นพิเศษนะฮะดูความหนา นะครับก็จะได้ความแข็งแรงหน่อยนะครับเวลาใช้งานไปยาวๆนะครับก็จะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องของอ่าบูทหัก นะครับหรืออ่าเรื่องของคานเบี้ยวคานเอียงอะไรพวกนี้นะครับ ก็จะค่อนข้างแข็งแรง นะครับก็เดี๋ยวอีกสักครู่นะครับน่าจะติดตั้งในส่วนของแผ่นเสร็จเป็นที่เรียบร้อย นะครับเดี๋ยวรอชมกันนะครับ ครับผมตอนนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็มืดตามเคยนะฮะ อ่าสำหรับวันนี้ก็สามารถติดตั้งแผ่นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ทดสอบน้ำแล้วนะครับเมื่อช่วงบ่าย นะฮะ อ่าแผงทั้งสองข้างจะพับลงด้านข้างนะครับข้างละสามแผ่นนะครับก็ติดตั้งบนสาลี่หรือว่ารถลากจูงนะฮะที่เข้าไร่เข้าสวนนะครับที่มีอยู่แล้ว นะครับแล้วก็ทำเป็นในส่วนของอ่าบูทคอเสือนะครับก็แข็งแรงนะครับแล้วก็ใช้แป๊บท่อนใหญ่นะครับเป็นตัวหมุนนะครับไม่ต้องกลัวเรื่องของการแอ่นนะฮะหรือว่าใช้งานไปนานๆแล้วจะ มีการสึกกร่อนนะครับเพราะค่อนข้างใหญ่มากแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือบูทดูแลง่ายครับไม่เหมือนลูกปืนนะฮะมันจะแตกง่าย นะครับยังไงฝากไว้นะครับสำหรับท่านที่สนใจนะครับอยากได้รถโมบายเคลื่อนที่หรือว่าติดตั้งโซลาร์เซลล์ระบบสูบน้ำพลังงานแสงอาทิตย์ลดค่าไฟนะฮะตามอาคารตามบ้านเรือนนะฮะหรือว่าโรงงานนะฮะก็สามารถโทรสอบถามกันเข้ามาได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า เก้า หก แปด แปด สอง หก นะฮะก็สอบถามกับช่างเอกได้เลยนะครับขอบคุณมากครับผมยังไงนะฮะไว้ติดตามการคลิปต่อๆไปนะครับ